สวัสดีครับ สักครับเปียครับผม วันนี้นะครับ หลังจากปิดกองถ่ายแล้วครับ ลูกพี่สั่งอึบไก่ครับใส่หม้อหนึ่ง <laughs> มันเหมือดพอเห็น อันนี้สูตรได้เพื่ออันเขียนเก็บอัน ใบใบเขียบมาใส่เนี่ย
สูตร แต่อึบไก่สูตรรสแห่สายจ๊วดครับมันจะมี ผมจะมาใส่ขิงเอ้ยผมจะมาใส่ข่าครับใส่ขิงอ่อน ใส่ขิงอ่อนครับ ขิงอ่อน ตะไคร้นะครับกระเทียมแค่นั้น แล้วก็ฮอตซอสหอยนางรมนะครับ
โว้ย
ใส่มะขามเปียกนิดนึง กระเทียมรอบมั้งครับพริกแห้งนะครับตำใส่ ตบท้ายด้วยใบกะเพรา และที่เด็ดคือใบมะเขียบอ่อนครับพี่น้อง มาเป็นใส่ชา ใบมะเขียบครับ นี่บางสีสันครับ ลองชิมมาสิ สี อืม แซ่บบ่แซ่บตะแคมันไม่ลิ้น
แขกว่ามีลิ้นเหรอ แค่อีดีวะ
เอาเลย
ต้องเป่าก่อนนะครับ
ไหน
จวดอีครับ
ลุย ห้องกลับเราอยู่ไหน
พุ่มกับเราต้องเรียกพุ่มกับก่อนนะครับ
เขาก็ซื้อมาครับเป็นแต่เขาเจ้าครับซื้อเงิน
แจ็คชีว่าแน่เด้
จะร้องครับไทยยังมีเดียวนะครับเนาะ พระเอกเราพระเอกเอ็มวีเลยมาอึบไก่สู้กิน
กินไหมแก้มหอม
มันคืออะไร
มันคืออึ๊บไก่
อึบไก่
อืม
ใส่ใบบัก
เขียบเขียบอ่อน
เขียบ
อืม
ถ้ามีหน่วยต้องใส่เจียวหน่วยมันใส่มาจากส่วนนั้น
อันนี้คืออะไรหัว
เนี่ย
มาบัง ชอบกินหวง
ขวดเหล้าข้างหลังใครกินเหรอ
แซ่บครับพี่น้องครับมาเลยครับเฮ็ดกินครับ สูตร
จวดจวดครับ
ไม่ใช่ลิตรทิศ ลูกไก่ ขิงขิงอ่อนครับ ตำใส่ก่อนแล้วก็บานใส่ เผ็ดจัดจาน
เผ็ดไหมเผ็ดไหมให้แก้มหอมกินด้วยแก้มหอมไปชิมสักคำที่ลูกไป
เผ็ดพอดีพอดีพอดีครับกินได้ครับหอนๆไล่ไข่ไล่โล่งข้อดีครับใส่ขิง เขาเปลี่ยนจากข่ามาใส่ขิงแทนครับขิงอ่อน
อ่ะจวดเสร็จแล้วนะ
กินแล้วมันเผ็ดลำคอครับ สมุนไพร ครับ ลองมึงครับพี่น้องครับ
โอ้ยอยากให้กล้องแจ้งก็นี่เด้ ได้เห็นความแบบว่าน่ากิน
อัน
นี่
อืม อืม
อ่ะอันนี้ข้าวเหนียวนะ
อืมอืมอืม
จากบาทเนี่ย
ข้าวเหนียวสี่สิบบาท
สี่สิบบาทว่าอยู่กรุงเทพมันเป็นทดลอยขึ้นบน
หมดแล้วขายเป็นโลเลยคุณเถอะโลละร้อย
อืมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ตีนนะคะใครอยากกินตีนนะคะ
อืม
อ้าวซดค่ะซด
อืม อืม
ที่เรียกว่ามันหนังไก่ไหมยำไปมันหันคือคิง
อืม ลองลองเอาไปเฮ็ดมือขาวดาวครับ หรือไปสู่รถเทสายจวด แซ่บอีนี้ บริตัว
แน่นอนแน่นอนมากครับผม
แน่นอน
เจ้าเลย
อืม
ปกติเขาใส่คาเขาต้องใส่มา เอาขิงใส่แทนขิงอ่อนใส่แทนโอ้หอม
ขิงอ่อน อีกหนึ่งรสชาติ
ความแซ่บแตกต่างขนาดอันนี้อันนี้เป็นไก่เหนียวนะ
ใส่ ใส่ใส่พริกแห้ง
อันนี้เป็นไก่เหนียวนะแต่ว่า ยังเฮ็ดให้มันแบบว่าเนื้อมันนุ่มได้แบบว่า
อืม
อันนี้ได้นะครับ
ทานเหลือไหม
เหลือ
อืม แก้มหอมย่างลูกชิ้น
เอาไป
บึ้ง
มัน
สุดยอดครับ
เป็นยังไงมันเป็นยังไงเป็นไงคะ
มันแบบ มันก็จะเป็นแบบออกฮ้อนอุ้ยออกฮ้อน
มันสิบ่เผ็ดอยู่ปาก
เนี่ยนะครับมันจะ
มันจะเผ็ดที่ลำคอครับ
ลงคออะไรลงคอ
อืมเอาเอาขวดขวดขวดเอาขวดออกไง
โอ้
อืม พุ่มกับเราไม่กินเหรอคะ
ผมกลับกำลังออกมาครับผม
ถ้าเป็นไก่บ้านก็ซับเลยครับถ้าเป็นไก่เหนียวนะไก่ตลาดนะครับเนาะ
กำลังตัดต่อ
ขอแนะนำว่า แล่เนื้อออกจากกระดูกก่อนนะครับแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆที่เราอยากกินง่ายนะครับ
อ๋อ
เอาแต่เนื้อนะครับกระดูกก็ใส่ไปต่างหาก แยกเนื้อแยกกระดูกครับกินง่ายก็ต้องแหน ครับ เปื่อยไว้ อืม
รุดออกจากกระดูกด้วยเนาะ
อืม เอาเครื่องครับ กินแต่เนื้อซัดออกเลยหน้าหนาวอ่ะแก่หนาวดีเป็นได้ครับ อืม โอ้ไข่หลัง
ไหน
อืม
ไหน ตับไตไส้พุงมันอยู่ตรงไหนหมดเนี่ย
นี่นะ ไหนวะ สงสัยเสียไปแล้ว จับหั่นไปแล้ว
เสียไปในท้องใคร
ยังไม่ได้กินเลย
ยังครับ นี่ครับน่าจะใช่ด้วยเนี่ย
อ๋อนี่ไงตับ
เออเอาไหมเอาไหม
จะได้หาพ่อพ่อนี่ดิตอนนี้ดิตับอ่ะ
นี่นี่นี่
อ่า
เนี่ยเสียบที่สุดก็คือ อะไรนะ
อะไร กลืนเหรอ
รุ่นกล เสียละ
อืม
ใช่ละ
อ่าอยู่นี่ตัว
ที่เห็นอยู่แบบแบบ
นี่บ่
นี่ดิโอ้บ่แม่น
นะบ่เป็นหยังครับ
เงาปี
นี่
นี่
มามากินข้าวก่อนมากินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนพี่
โอ้ยอยากให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อเพลงนี้เด้อเดินดงเนี่ยคือน้องศักดิ์นี่ทุ่มเทมากเลยค่ะ
ครับลงน้ำ
เจ็บจริงนะคะ
เลือดแตกเหยียบตีนกันเลือดซ่ากว่าครับก็เช่นจัง
โอ้โห เจ็บจริงนะคะ เจ็บย้อนอย่างฮูบอ หมด
หมด
พี่ปู
<laughs> มดแดงก้อย
smoke
แดงก้อย
smoke พี่ปูสวยมาก
เออ
ถ้าใส่ slow เข้าไปแล้วน้องมันร้องได้ปากมันซิงหมดได้มันไม่เคยมัน
สวัสดีค่ะผู้กำกับค่ะนี่ช่องศักดิ์มะขามเปียกค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้าถ่ายคลิปอยู่ ให้กินข้าว
ไม่เป็นไร
ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นซิงเกิลแรกนะครับบุ้ยเป็น เอ็ม วี แรกนะครับที่ได้เป็นพระเอก
โอ้ยครั้งแรกเลยป่ะเจ้าอ่ะ
แม่นะครับครั้งแรกเป็นพระเอกครับ
โอ้ย
เดินขาดจนนี้ไม่ต้องตัวโกงป่ะ
<laughs> สมบทบาทอยู่เต็มที่เลย เดี๋ยวลินจะมีเบื้องหลังให้ดูนะ มาดูที่ช่องลินนะเบื้องหลัง
อืม
ชัดแจ๋วแจ่มแจ้ง
โอเคก็มีเหตุการณ์
เหรอ
นานๆนานๆเทื่อเพิ่นให้โอกาสครับกับเรียนให้มัน ให้
สุดๆไปเลยเนาะ
แม่นครับให้มัน เสมอจริงเลย
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติ
ได้เลย
สุดยอด
ผมเหนื่อยไหมวันนี้ผมเสียเหงื่อเยอะ
มันร้อนใช่ไหม
เมื่อกี้ผมจะหลับนั่งโหลดไปผมขึ้น
ไม่อบอ้าว บ่หนาวร้อนเฉย
เพราะผมเป็นคนเหงื่อเยอะไง
อ่อน
อืม
อากาศบ่ขนาดบ่มีแดดบ่มีหยังนะเอาแบบ
เออเปียกหมดเลย
ครึ้มเลย
ครึ้ม
มันครึ้ม มันเอาขนาดอยู่อยู่ในห้วยนะ ไม่เย็น
มันมันน่ะแผ่นปูนไอ้แผ่นไอ้เนี่ย แผ่นหินน่ะ
การเห็น
มันสะท้อนความร้อน
เออมันสะท้อนความร้อนขึ้นมา แล้วอีกอย่างมันเป็นนั่นน่ะมันบ่มีลมเลยอ่ะ อากาศมันไม่ค่อยระบายอ่ะ
ผมจะตัดให้เสร็จเลย
เดี๋ยว
น้องขึ้นกล้องมากเลย
น้องแนนป่ะคะ
แล้วเธอมืออาชีพเนี่ย
สวยมาก
ผมบอกว่าเทคแรกไม่มองกล้องเลยไม่สู้เลยไม่เกิดนั่นหรอกผมว่าจิกกล้องเทคสองนี่ถ่ายสิ่งได้เลย
อืม
เดี๋ยว
แต่ก็ มีข้อจำกัดอยู่บางอย่างแต่ก็ช่วยน้องใช้มุมกล้องช่วยน้องตัวไม่สูง
อืม น้องตัวเล็กนะคะ น้องแนน
ตัวเล็กเหมือนตัวเล็ก
คุยกับเธอไปแล้ว เพลงที่สองให้เอาส้นสูงมามันหลอก มุมกล้องหลอกได้นิดเดียวได้นิดนึงอ่ะช่วยได้นิดนึงไอ้อะไรที่เราให้คนเห็นไม่ให้คนเห็นมันหลอกได้อยู่ แต่ถ้ามีอะไรอะไรเสริมพ็อปเสริมนิดนึงก็จะดี
อืม
ก็บอกเธอว่าเพลงที่สอง ห้าส้นสูงมารองเท้าที่เธอใส่เล่นบนเวทีอ่ะ
อืมค่ะ
ไปเล่นที่ร้านประจำเธอ ผมดูผมยังคุยกับน้องอยู่ว่า เอ้พี่เห็นเล่นที่ร้านทำไมตัวสูงน้องบอกใส่ส้นสูงเอาเหรอผมบอกผมไม่รู้
ใช่ ใส่ส้นสูง
นะ
นี่ค่ะ กินข้าวกันนะคะ
แต่ก็พูดแบบมืออาชีพนิดนึงเพราะจริงๆบางคนอาจจะรับไม่ได้เวลาเราไปติไปเลยผมไม่ได้บูลลี่หรือว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ
เราทำงานมันก็ต้องละเอียดหน่อยนึงอะ
เรียกแบบเรียกเหยียดไม่ใช่นะแต่คือถ้าจริงๆเขาเขาพูดตรงอ่ะเพราะว่า พี่ต้องช่วยน้องแล้วเพราะน้องตัวเตี้ยมากตัวจริงไม่เห็นแต่ผมเห็นที่เธอเล่นที่ที่สุนหมัวที่ร้านเธอดูสูงเธอบอกเธอใส่ส้นสูงเข้าเหรอผมบอก
ใช่ ใส่ส้นสูง
ลุงนี้น่าจะหยิบมาด้วยอะไรเงี้ย
แล้วแล้วใส่ขาสั้นมันก็จะดูเหมือนไอ้นี่ด้วยไง มันจะดูขามันไอ้นี่ด้วย
แต่ก็คุยกับน้องแล้วแหละแต่ อย่าว่าพี่นะอะไรเงี้ยพี่พูดไปตรงๆน้องก็เข้าใจดีครับแบบนี้มันจะได้ดี
อืม
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับผม
อ้าว
ศักรินทร์บักขามเปียกนะครับก็ขอฝากช่องหน่อยๆนะครับ ตอนนี้เพิ่งเปิดไม่ได้ประมาณ
ช่องเอ็ดดีโอดี
ครับ <laughs> ครับช่องช่องพี่โจเลยครับช่องพูดกับเอดีฮอดีนะครับ ช่องมะขามเปียกนี่เพิ่งเปิดได้ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนพอดีนะครับ
อืม
ประมาณหนึ่งเดือนพอดีนะครับ อ่าก็อยากให้ ฝากติดตามฝากกด subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ฝากเดี๋ยวผมก็สิมีคลิปดีๆอ่า เอาเอาแบบมวลเฮฮาปาร์ตี้นะครับที่มาอยู่กับพวก
อืม
อ่าพี่ปุ๊เสี่ยปุ๊จวดซีรีส์นะครับ กับพี่ลินนะครับเมีย อ่าช่องเมียเสี่ยปุ๊นะครับสองพี่ลินนะครับเฮ็ดดีก็ดีช่องพี่สาธิตแน่แล้วก็ของพี่จอนี่นํนะครับ ฝาก ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ หลายๆท่านที่เขามามึงมาแล้วนะครับ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะหาสิ่งดีๆมาฝากนะครับผู้เป็นอยู่ไกลๆเนาะครับเนาะ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดี
ค
ครับ
ครับ
่ะ